บรรยากาศยามแลงครับ ที่ฟาร์มเพียรทองควายไทยศรีสมเด็จร้อยเอ็ดครับ มองดูควายครับ ดูควาย ควายไทยแล้วก็ควายจับแต่ละบัดครับ การกินเฟียง กินฟาง นี่ครับบรรยากาศ พ่อฟาร์มดำเนินการไป แล้วเสร็จแล้วครับใครเป็นความจริงแล้ว พี่น้องแวะเวียนมาเยี่ยมยามได้นะครับ เยอะๆจับจองลูกจับจองพันธุกรรม ควายไทยครับอยู่ในสายเลือดนะครับ อยู่ในสายเลือดของเราเลยนะครับ นี่เป็นวัฒนจักรชีวิตวัฒนชีวิตดั้งเดิมนะครับวิถีชีวิตดั้งเดิมของเราเก่าแก่ ของคนทำเกษตรกร วัฏจักรชีวิตครับ